เรื่องนี้หลายคนบอกว่าดูท่าจะไม่จบง่ายๆครับ
น่าจะไม่จบง่ายๆค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ถูกแฉพฤติกรรมว่าบูลลี่เด็กออทิสติก แกล้งเพื่อนผู้หญิงในวัยเด็กสำหรับนักแสดงซีรีส์สุดฮอตโอมภวัตค่ะ
กลายเป็นดราม่าในวงกว้างเลยนะครับล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยได้มาเปิดใจต่อหน้าสื่อมวลชนถือว่าเป็นการเปิดใจต่อหน้าสื่อเป็นครั้งแรกนะฮะเผยถึงสาเหตุการโดนออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์กับแบรนด์ดังจะว่าอย่างไรฟังจากปากเจ้าตัวเชิญครับ
ผมกับกลุ่มเพื่อนๆนะครับ ก็มีความคึกคะนองเหมือนเล่นกันครับผมจนบางทีอาจจะเลยเถิดเกินไป จนทำให้เพื่อนมีบาดแผลทางจิตใจ หลังจากที่เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นตอนสมัยเด็กอะครับ แล้วผมก็โดนทำการลงโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอหลังจากที่ทำการลงโทษ ผมก็ได้มีการทำการขอโทษเพื่อนต่อหน้า หรือแม้กระทั่งโดนลงโทษจากคุณครู รวมถึงกลุ่มเพื่อนๆที่เล่นด้วยกันด้วยครับ แล้วก็มีการที่ผู้ปกครองของผมโทรไปขอโทษผู้ปกครองของฝั่งเพื่อนคู่กรณีด้วยครับ จริงๆก็เป็นบาดแผลในจิตใจผมเหมือนกันที่ผมก็มีความละอายใจตัวเองที่ผมทำอะไรแบบนั้นลงไปตั้งแต่สมัยนั้น ไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีใครควรโดนแกล้ง หรือไม่มีใครควร เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันผมพูดตรงๆถ้าผมย้อนเวลาไปได้ผมคงไม่ทำอย่างนี้จริงๆรวมจนถึงวันนี้ก็ผมย้อนกลับไปแก้อดีตไม่ได้ ผมได้แต่ทำปัจจุบันและอนาคตให้มันดีขึ้น เรื่องราวที่ทางค่ายประกาศไปอันนี้ ผมไม่ทราบจริงๆครับเพราะมันเป็นเรื่องของทางค่ายกับทางฝั่งนั้น แล้วก็เป็นเรื่องของกฎหมายครับผมก็ให้ทางค่ายถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวให้ทางค่าย ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมให้จะดีกว่าครับ
ในกรณีนี้เป็นเรื่องราวของพฤติกรรมในอดีต
อืม
ซึ่งย้อนกลับไปไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วค่ะ แต่ทั้งนี้นั้นคือพี่ยึด หลักธรรมตรงที่ว่ามันคือกรรมเกิดจากการกระทำ
อืม
สุดท้ายแล้วเวลาเหมือนคำพูดเวลาพูดออกไปแล้วก็เป็นนายของเรา
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันเกิดจากการกระทำเราว่ามันก็จะท้อนออกมาไม่ช้าก็เร็วแบบนี้
ใช่ครับซึ่งคำว่ากรรมในที่นี้คือดีก็ด้วยไม่ดีก็ด้วย
ใช่
รวมทั้งหมดเลย
ครับ